สวัสดีค่ะ ตามป๊าเข้าครัววันนี้ทำอะไรคะ
พายไก่เลียนแบบร้าน Coffee Bean
Coffee Bean by ดาวอย่าบอกว่า Coffee Bean by ดาวที่วันนั้นแม่ไปกินแล้วอร่อยมากนะป๊า
อันนี้อร่อยกว่าอีก
จริงเหรอ โหนี่อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูซิ มีแครอท
ก็ แต่Coffee Bean ไม่น่าใส่แครอทนะ
ไม่มีเขาไม่มีเขาเป็นพายไก่สูตรฝรั่งเศส
โอเคนี่สูตรครัวคุณอูอันนี้มีหอมใหญ่
โคคุณอู แฮม
กับเบคอน
เอาเบคอนเบคอนสับหอมใหญ่สับ
สับ
แล้วในพายไก่ต้องมีไก่ด้วยนะ
เอามีไก่มี
อ๋อ นี่มีอกไก่อกไก่อยู่นี่อกไก่อกไก่
แล้วก็มีเห็ดแชมปิญอง
อกไก่
เห็ดแชมปิญอง
เห็ ดแช่น้ำ เห็ดแชมปิญองแช่น้ำ ซื้อแบบ freeze มาจากแมคโคร อกไก่ซื้อมาจากโลตัสอันละ30 บาท แล้วก็มีแครอทนะคะ โอ้นี่ทำอะไรคะ อ๋อโอเค
เห็ด
แล้วก็มีแป้งพาย แป้งพายที่สำคัญต้องมีแป้งพายนะคะ นี่ แป้งพาย มันจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะ เราไม่ต้องมาแบบนวดแป้งรีดแป้งเองนะ คือเราซื้อมาเป็นแบบแป้งพายสำเร็จรูปเลย อันนี้เนี่ย ซื้อมาจาก พูดสิคะอ๋อวิลล่าค่ะ ซื้อมาจากวิลล่านะ มีหลายยี่ห้อเลยก็เลือกมาอันนึง ก็ไม่รู้ยังไง เขาบอกว่ามันแช่แข็งมาเนี่ยแข็งเป๊กเลย เดี๋ยวเราจะต้องมาวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องอย่างน้อย 10 นาทีนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั่วอีกก็จะมีนมจืด มีวิปครีมใช่ไหมวิปครีมแบบน้ำแล้วอะไรอีกป๊าป๊า
เนย
เนยเค็มใช่ไหมตอนนี้ป๊าป๊ากำลังล้างไก่แล้วก็กำลังจะหั่น เรื่องของเรื่องอะวันนั้นไปกิน พายไก่แบบฝรั่งเศสที่ร้าน Coffee Bean by Down แล้วแบบเราบอกว่าเราชอบมากอร่อยสุดๆ ใช่ไหมเสร็จแล้วเราอะก็เลยแบบสั่งมาแล้วป๊าบอกว่ามันราคาสูงเนาะมีอยู่กระจิบเดียวป๊าเลยบอกนี่เดี๋ยวทำให้ นี่หั่นไก่ก่อนนะคะ ไก่มันราคาถูกเนาะเนี่ยชิ้นเบ้อเร่อเลย30 บาทเองฮะ
อืม
หรือเราซื้อมาผิดไม่ผิดนะ
ก็เนี่ยไก่
<laughs> โอเค ใส่เนย <laughs> มาเริ่มต้นที่การใส่เนยลงไปในกระทะ
แล้วก็
แล้วตั้งน้ำทำไมคะเนี่ย
ผัก แครอท
อ๋อต้มแครอทเนี่ยใส่ไปเลยไหมหรือต้องรอน้ำเดือดก่อน ใส่ไปเลยแล้วกัน
ใส่ไปก็ได้
โอ้ยทำไมกระเด็นนะคะ
เอาไก่นิดนึงนะเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อ เอาไก่เดี๋ยว
อันนี้นึงเหมือนเดิม
garlic and herb
แล้วก็
อ๋อรีบๆค่ะ garlic and herb ใส่ไปในไก่
พริกไทยดำ
พริกไทยดำใส่ไปในไก่ ก็เบาไฟก่อนสิคะ
ไม่ทันไม่ทันเอามือเลอะไงเนี่ย
อ้าวทำไงอ่ะ
ใส่นี่
แล้วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะปะ
นี่
<laughs> ใส่เบคอนหั่นฝอยกับ หัวหอมใหญ่หั่นฝอยลงไปผัดกับเนย นะคะ ใส่พริกไทยลงไปในไก่ที่หั่นเป็นลูกเต๋าใช่ไหม รีบมากเลยรีบมาก
ใส่เค็มนิดนึง
ใส่เค็มด้วยเกลือ ด้วยเกลือนะคะ ปกติจะไม่ใส่เกลือเลยนะทำอาหารฝรั่งนะวันนี้ใส่อ่ะ
เอานิดนึงกัน
ฮะใช้มือเลยที่คีบอยู่ในนู้นไงป๊าป๊าดูดีไม่ทันใจจะไปหยิบให้ก็ไม่ทันนะเอามือยำไปละ คนเชฟก็จะงงนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> คิดยังไม่ค่อยออกไม่เคยทำใช่ไหม
อืม
ใส่ไก่เต่าลงไป ผัดนะคะ มันต้องต้มไก่ก่อนป่ะ
เฮ้ยไม่ต้มหรอก
หรือไก่มันสุกง่าย
ถ้าต้มจะอีก texture หนึ่งเลยนะ
เหรอเราไม่รู้ไงเราถาม อันนี้ทำอะไรคะโอ้ย
ใส่ แครอท
โอ้ย หมูอะ แครอท
แครอท
ไก่สุกยังคะ ไก่ก็เหมือนจะสุกแล้วก็ใส่แครอทลงไป
ใส่ herb เหมือนเดิม
ใส่อะไรนะ
อันนี้ สองอย่างนี้
เอาอันนี้ใส่ไปในไก่แล้วนี่
จะใส่อีกไง
garlic and herb อะนะ แล้วก็อีกอันนึงใส่ Italian seasoning ไม่ว่าป๊าทำอะไรก็เป็นกลิ่นนี้หมดเลยอะเพราะว่าใส่อีกสองอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยทอดไข่เจียวไม่ใส่นะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงที่เป็นอาหารฝรั่งอะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นซุปพาสต้าโน่นนี่อะไรป๊าใส่ไอ้สองอย่างนี้ตลอดนี่อะไรคะเนี่ย
นี่ไอ เอาลืมเห็ดอีกแล้วเห็ดเป็นอะไรที่ชอบลืมเรื่อยเลยทำไงดี
<laughs> ลืมใส่เห็ดเอาใส่ไปก่อนเร็ว จะสุกไหม
แย่แล้วเดี๋ยวมันไม่สุกอ่ะ
สุกแล้วมาเอาผัดไปนานๆแล้วไปไว้ล่างๆลืมใส่เห็ดตลอดวันก่อนทำพาสต้าก็ลืมใส่เห็ด แล้วก็พริกไทย
อันนี้นี่พริกไทยที่มาจากร้านเลยนะ
ร้านเปปเปอร์ลันช์น้องพิมพ์เขาสั่งข้าวเปปเปอร์ลันช์ไม่กินแล้วเขาไม่ใส่พริกไทยเพราะมันเผ็ด
เออ
ป้าก็เลยบอกเขาว่าแยกพริกไทยแล้วก็เก็บพริกไทยที่เขาให้มาใช้ตลอดเลย ใช้ได้หลายครั้งเลยนะดูสิเพราะเขาให้มาเยอะมากเลยถ้าเด็กกินพริกไทยหมดเนี่ยตายแน่นอน <laughs> มันเยอะจังเลยอ่ะให้เยอะมากเลยเนาะ
ถึงขั้นตายเลยเหรอ
มันให้มาเยอะอ่ะเนี่ยคือเอามาทำกับข้าวได้หลายครั้งเลยอ่ะ อุ้ยหอมแล้วแต่เดี๋ยวต้องใส่ครีมก่อน เห็ดนิ่มยัง มันยังไม่เห็นถึงว่ามันจะอร่อยได้เลยอ่ะป๊าป๊าขอโทษนะ <laughs> ที่พูดความจริงหน้าตามันไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ ใส่เนยไปอีก
<laughs> อ้าว ดู เคลี้ยงเนยลงไว้หนึ่งก้อน
ใส่ครีมนิดนึง
ครี
อันนี้เราใช้วิปครีมที่เหลือจากการ
มก็ เหลือจากตอนนั้นทำพาสต้าใช่ป่ะ ซื้อมาแบบมั่วๆไม่รู้ว่าไหนดีก็ซื้อมา
นิดเดียวพอนะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ เป็นพายไก่ซอสขาวยัง แล้วก็นมเหรอ นม
นมเยอะไป
ยังไม่ขาวเลยอ่ะ อุ้ย เนยที่เธอเคลี้ยงลงไปยังไม่ละลายใดๆเลย ก้อนอยู่เลยอ่ะ
นม
นมสดรสจืด นมจืด โอ้เทหมด ถ้ามันเป็นน้ำๆแล้วเราจะเอาไปใส่ในพายยังไงอ่ะป๊าป๊า
มันไม่น้ำสิมันต้องข้น
เออ มันต้องข้นๆนะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะงวดลงใช่ไหม
ๆมันจะงวดอ่ะ
อร่อยยังป๊าป๊า
อร่อยแล้ว
เดี๋ยวร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวปากพอง ร้อนร้อน
ได้ยัง
อร่อยแล้วนะ แต่ว่าคิดว่าควรจะเข้มข้นกว่านี้อีก
เนี่ยเดี๋ยวมันก็งวดอยู่
แต่ว่าอร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบที่มันคลุกคลิกใช่ป่ะ เรียกว่าคลุกคลิกอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วเวลากินเนี่ย เราคาดว่าเราต้องเอาพายอ่ะ ใส่ถ้วยแล้วไปอบให้มันเป็นรูปถ้วยใช่ป่ะ แล้วเวลากินก็เอาอันนี้หยอด ไส้นะคะ อร่อยมากเลยตอนนี้คือมันงวดแล้วก็เหมือนกับคลุกคลิกแล้วมันเริ่มแห้ง แล้วเมื่อกี้ชิมดูอร่อยมาก ทีนี้เนี่ยเราก็เอามา มันยังร้อนจี่อยู่เลย เราต้องพักไว้ให้มันเย็นก่อนป่ะ แป้งใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันมาเป็นห่อแบบนี้ที่เอาโชว์ให้ดู พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันฟรีซมาแช่แข็งแล้วเขาบอกว่าให้วางไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 15 นาที 10 นาทีอะไรเงี้ย มันก็จะนิ่มลงแล้วก็นี่ชั้นหนึ่งก็หนาประมาณเท่านี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็มีกระดาษกั้นให้แบบนี้ สรุปว่าจะห่ออย่างเดียว เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ คิดดูแล้วไม่มีอะไรที่จะมาทำให้มันเป็นหลุมแล้วถ้วยเล็กๆๆๆเหมือนที่ร้านได้
มันก็ไม่เป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วสิ
หรอ
ไม่เป็นไรเปลี่ยนชื่อคลิป
มันไม่สไตล์ฝรั่งเศสตั้งแต่ป๊าเอา Italian seasoning ใส่ไปแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs> ก็มันอิตาเลียนอันนี้มันฝรั่งเศส ไม่รู้หรอก มันต้องใส่เยอะแค่ไหนอะป๊าป๊า เราก็ไม่รู้มันจะแตกไหมอะ ปกติอะบางทีเรากินพายที่ซื้อมาเรารู้สึกว่าไส้มันน้อยจังเลย แต่วันนี้เรากำลังคิดว่าถ้าใส่เยอะอะมันจะแตกเปล่าอย่างนี้ไง
อืม
ใช่ป่ะ แล้วก็พับเหรอ อย่างนี้
เหรอ
เราเห็นเขาทำในคลิปเวลาแบบมีรีวอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะ
มันยาวไปป่ะ
นั่นน่ะสิ ยาวๆ ไปค้นมา นี่เรามีถ้วยแบบนี้เป็นถ้วยอบนะ แบบเล็กก็มี เราว่าเราสามารถเอามันใส่ลงไปได้ แล้วเราก็จะอบด้วยไฟ 220 เป็นเวลา เขาบอกว่ากี่เท่าไหร่ <laughs> ลืมแล้ว 15 นาทีเหรอ ตั้งไป 11 ก่อนก็ได้ กดไปแล้ว แล้วมาดูอีกที ถ้าเกิดมันยังไม่สุกก็อบเพิ่ม แต่ว่าถ้ามันเหลืองแล้วเราก็เอาออกได้นะคะ ท่านผู้ชมทุกคน <laughs> เสียใจ มันไหม้ คือตอนแรกอะพอถึง 15 นาทีอะ แป้งมันยังขาวหนัวอยู่เลยอะแล้วเตาอบมันก็ถามว่าจะ extra browning อีก 5 นาทีไหม เราก็มองว่า extra browning อีก 5 นาทีน่าจะพอดี เราก็เลยกดโอเค extra browning ก็คือแบบว่าเพิ่มให้มันเหมือนเกรียมขึ้นอีก 5 นาที แล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี่ แล้วบอกป๊าป๊าดูซิเป็นไง ป๊าป๊าบอกมันดำ วิ่งมากลายเป็นแบบนี้เลยอะ
เพราะบางชิ้นโอเค
ใช่ มันก็คงแบบเนี่ยเสียดาย แล้วชิ้นนี้นี่ฉันห่อสวยมากเห็นไหม นี่ขอให้ดูหน้าตานี่ เอากล้องมาเพราะมันร้อนจับไม่ได้ เหมือนที่เขาขายที่ร้านเลยป่ะ ห่อแบบเนี้ย
อืม
ใช่ป่ะ นี่ S&P ชัดๆ อันนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ ถ้าไม่ไหม้นะ
อืม
และอีอันนี้ที่จับจีบไว้มันบานออกมา แล้วอันนี้ดูไม่รู้เรื่องเลยเป็นอะไรเนี่ย เราคัดเลือกแบบที่มันไม่ไหม้อะ no burn อะไม่ไหม้นะ มากินที่มันไม่ไหม้อย่างเงี้ย <laughs> ยังไปกิน <laughs> จริงๆกินได้แต่เดี๋ยวต้องขูดออกก่อนใช่ไหมพายมันเป็นชั้นๆขูดได้
เออ
นี่ ชิมอันไหนก่อนดี อันนี้แบบถ้วย อันนี้แบบนี่ห่อแบบ S&P เลยนะ ถ้าเกิดไม่ไหม้นะ มันจะสวยมากจริงเหรอ
ว่าไม่ระดับนี้กินได้ อืม
อุ๊ยกรอบ เห็นไหม
มันก็ควรจะกรอบนะ
กรอบจ้าไหม้ขนาดนี้
<laughs> แม่ทำพายไม่กรอบมันจะเรียกว่าอะไรล่ะ
เดี๋ยวจะหั่นให้ดู ทำไมอ่ะ
เอามีดสิมีดมีดมีด
ไม่เป็นไร หั่นไปแล้วขอโทษ ขออภัยด้วย นี่ไส้ข้างใน กินเลยนะ ร้อนมากแน่นอน เพราะว่ามันเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้ ไม่ไหม้เลย ร้อนมาก ตายแล้ว
รับรองอร่อยแน่นอน
อร่อยจริงว่ะ ไส้อร่อยมากป๊าป๊าใช้ได้
อร่อยกว่าพายไก่ทั่วไปใช่ไหมล่ะ อันนี้ก่อนอร่อยกว่าร้าน
โอเคพี่
Coffee Bean ไหม
เดี๋ยวนะขอชิมอีกคำ แป้งพายอ่ะสู้เขาไม่ได้อ่ะแป้งพายเขาดีมาก
ไม่เกี่ยวกับเรา
อู้บอกว่า
คิดเลยเหรอคิดหนักเหรอ
ก็ของเขาน่าจะอร่อยกว่าปะ
เฮ้ย
ใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวป้าเสียใจ อร่อยมาก
งั้นตัดขอชิมบ้างดิขอชิมคำหนึ่ง
มันจะร้อนมากนะกรุณาระวังตัวด้วย เดี๋ยวเอาแบบไส้เยอะๆไปเลยนะไส้จุกๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแป้งเนี่ยมันเยอะไปไส้น้อยเนี่ยเรามีบริการเติมไส้ <laughs> ไส้เหลือ เทียบเลยจ้ะเอามาใส่ เป็นไง ร้อน <laughs> ทำปากพอง
ร้อน
ร้อนมากเอาไส้มาใส่แป้งนี่
อร่อยนะ
อร่อย อันมันเล็กใช่ไหมไส้มันน้อยไป นี่เอาไส้เติมเข้าไปเยอะๆที่ข้างบนแบบนี้ อ๋อ นี่น่า ของร้านนะเขาทำเป็นถ้วยใช่ไหมแล้วก็ตักไส้เติมข้างหน้าใช่ไหม อย่างนี้ใหญ่ไปไหมเนี่ยเข้าปากเราไม่ได้ทำไงอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยเลยใช้ได้เลย ร้านทำขายได้นะเนี่ย
อืม กี่คะแนน
ไส้ให้10เลย แต่แป้งเนี่ยเราทำไหม้ไง
แป้งมันยังมีความแย่ๆหน่อยเนาะ มันไม่ฟูเบากรอบด้วย
มันสามารถ ซื้อได้หลายยี่ห้อเลยเราก็ไม่รู้ยี่ห้อไหนเป็นไงเราก็ซื้อมามั่วๆแล้วก็แบบบางคนเขาทำเองไม่ไหวมันต้องมารีดเป็นชั้นๆชั้นๆนะไปทำไงได้อ่ะ
เราจะไม่คิดจะทำเองเลย อ่ะแบบถ้วยดิแบบถ้วย
อร่อย แบบถ้วยนะคะ แบบถ้วยต้องยังไงดีอ่ะ ข้างในมันจะสุกไหมเนี่ย เพราะว่ามันเหมือน แบบถ้วย อันนี้สู้กับมารีคาเลนเดอร์เลยนะ chicken pot pie ร้อนมาก
ร้อนนะร้อนมาก
ร้อนมาก ร้อนมาก
เป่าก่อนเป่าก่อน
เป่าแล้ว ก็เหมือนกันเลยอร่อย มากแต่ว่า ไม่ดีเพราะว่า
มันแฉะ
ตรงก้นมันจะแฉะมันก็เหมือน chicken pot pie ที่เราซื้ออะ ที่กินอะข้างหน้ากรอบ crust กรอบข้างๆใช่ไหมแต่ตรงก้นจะแฉะ อันนี้ไงเนี่ย คือเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะไม่กรอบอะต้องเอาไปอบอีก
อืม
อันนี้เป็นเศษแป้งที่เหลือแล้วลองมาห่อให้มันเป็นอันเล็กๆแบบนี้
อืม
นี่น่าจะอร่อย ร้อนไหม ร้อนมาก อร่อยมาก อย่างเงี้ย แบบนี้ห่อแบบนี้อร่อย ใช้ได้ค่ะ ถ้าอร่อยสุดนะน่าจะเป็นแบบนี้นะป๊า มันมีเศษแป้งที่เหลือใช่ป่ะแล้วเราก็เอาโยนลงไปอบเลย แล้วเราก็เอาหน้ามันอะโบ๊ะไปอย่างงี้ ใช่ป่ะ
เออแบบนี้ถึงเป็นสไตล์ฝรั่งเศสคุณแม่
<laughs> ใช่แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้แหละ คือแป้งมันจะกรอบฟูทั้งชิ้นไง
อืม
แล้วมันค่อยมาเปียกทีหลัง
ก็ไม่ต้องห่อเหอะอะไรเลย
ไม่ต้องห่อคือ
ตัดแป้งเป็นชิ้นๆนะ
ตัดแป้งเป็นชิ้นๆกลมๆแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนที่ป๊าบอกทีแรกเลยทำเป็นชิ้นก็ได้แล้วเอาอันนี้ราดราดราดอร่อยเลยเนี่ย นะอันนี้แป้งมะเขือ
เพราะตอนแรกที่ป้าคิดก็คือตัดแป้งแล้วอบเฉยๆเลย
เราก็ไม่รู้ไงเราก็นึกว่ามันไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีแบบทำให้มันเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ต้องอ่ะเนี่ยแค่เนี้ยก็อร่อยแล้วอ่ะ แป้งกรอบ เดี๋ยว ขอเวลาไป รูดไอ้ดำๆนี้ทิ้งก่อนนะ
ดูจริง
ขูดเอามีดขูดขูดขูดเหมือนเวลาเราปิ้งขนมปังไหม้อ่ะแล้วมีดขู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 ดใช่ไหม โอเคค่ะใครจะทำตามนะคะก็ลองทำกันได้แต่ว่าระวังไหม้ด้วยเดี๋ยวไหม้เหมือนแม่จะเสียใจลากันไปก่อนบ๊ายบาย